ออกรถร้อยเดียวเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถร้อยเดียวออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์อุ้มศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้สาวกโตโยต้าต้องชอบรุ่นนี้แน่เลยค่ะ TOYOTA HILUX VIGO DOUBLECAB สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นะคะ มาพร้อมกับแม็กให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เราไปชมรอบคันของเขากันดูค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้า multi reflector เลยนะ คันนี้กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นโครเมียมโลโก้โตโยต้ามาให้เรียบร้อยเลย คันนี้แม็กขอบ สิบแปด นะคะทั้งสี่ล้อเลยจัดให้มาสวยๆรอบคันค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อยค่ะ และคิ้วกันสาดก็จัดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้ คันนี้ด้วยเรื่องของเขาจะเป็นทรงเตี้ยนะ สามารถที่จะนั่งได้สบายๆ แถมบรรทุกของได้ด้วยนะคะอ่ะเรามาดูด้านหลังของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะจะมีโลโก้ของ Vigo Champ มาให้เป็นเอกลักษณ์เรียบร้อยเลยค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคันนี้ และก็จะมีตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยเซ็นเซอร์ท้ายมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ติดอยู่ที่กันชนท้ายให้เรียบร้อยค่ะคันนี้ มาดูภายในของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะ คันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังเลยนะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดค่ะ ดูคอนโซลตรงกลางของเขานะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ คันนี้ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะมีนี่เลยมาให้พร้อมสรรพนะคะ สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เสียบ ยู เอส บี ได้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้ด้วยที่จะเป็นช่องไฟจุดบุหรี่ สามารถที่จะพ่วงอุปกรณ์เสริมได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะพ่วงเป็นอุปกรณ์เสริมเสียบ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันค่ะ ช่องเก็บของของเขานะคะ ก็จะมีมาให้เยอะมากคันนี้ เพราะว่ามีของเขามีสองช่องเลยนะคะ ก็จะมีด้านบนตรงนี้ให้ด้วยนะคะอ่ะแล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้นะคะ มาให้เสร็จสรรพเลยสามารถวางเอกสารได้เยอะมากๆเลยค่ะ มาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ กว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะคะคันนี้นานๆทีนะจะมี วีโก้แชมป์นะคะ ที่จะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยแบบนี้มานะคะ ถ้าใครนะคะสนใจมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เบาะยังใหม่อยู่เลยนะคันนี้ยังเป็นเบาะหนังด้วยนะคันนี้ได้ไปนั่งกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ ตรงช่องตรงกลางนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยเลยค่ะ มาดูเครื่องยนต์ของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะคันนี้เครื่องแรงดีไม่มีตกแน่นอนค่ะ เรื่องจังหวะเร่งจังหวะแซงนะคะ โตโยต้าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะ ห้องเครื่องของเขานะคะน็อตยังอยู่ครบนะเม็ดอาร์ตยังครบอยู่เลยค่ะ ได้คันนี้ไปสวยเดิมๆแน่นอนค่ะ เรามาดูมาย้ำกับโปรโมชั่นของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ ยังย้ำกันเหมือนเดิมค่ะ กับโปรโมชั่นออกรถร้อยเดียวเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถร้อยเดียวออกได้ทุกสาขาอาชีพเลยค่ะ ผ่อนสบายๆไปเลย แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลล์อุ้มได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ นะคะ หรือจะทักเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์อุ้มนะคะ ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ กับ TOYOTA HILUX VIGO DOUBLECAB สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์อุ้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ